สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาติดตาม การกระทำของกองกำลัง เอส พี พี หรือกองทัพรัฐฉานเหนือ อีกชื่อหนึ่งว่ากองทัพ รัฐฉานก้าวหน้ากันครับ กองกำลัง เอส พี พี มีกองกำลังพลราว ห้าถึงหกพัน นายครับ ภายใต้การนำของ พลเอกเจ้าป่างฟ้าและเจ้าเสือแทนครับ ปัจจุบันนี้ก็เจ็ดสิบกว่ากันแล้วครับ เจ้าเสือแทนนั้นบ้านหลักอยู่ที่เวียงลาเซียวครับ ส่วนเจ้าป่างฟ้านั้นบ้านหลักจริงๆเลยจะอยู่ที่ปางซางครับ เมืองหลวงของสหรัฐว้านะครับ ในแคว้นของที่ว้าปกครองอยู่นะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาติดตามรับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นในคลิปที่ท่านผู้ชมจะจะได้รับชมดังต่อไปนี้จะต้องทำใจสักกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เห็นแล้วมัน น่าหดหู่ยิ่งนักครับ นี่คือเด็กนะครับ อายุยังไม่ถึงสิบขวบนะครับ เพิ่งแปดขวบเก้าขวบนะครับ กองทัพ เอส พี พี ไปดึงพรากมาจากพ่อแม่นะครับ เพื่อจะมาฝึกเป็นทหาร ท่านเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ จิตเราสึกเรา มีทั้งน่าสงสาร อายุยังไม่ถึงสิบขวบนะครับ พลัดพรากจากพ่อแม่ เด็กคนนี้ร้องไห้ครับ บอกคิดถึงแม่อยากกลับบ้าน ดูสิครับ เด็กแค่นี้จะทำอะไรได้ ให้เขาอยู่กับพ่อกับแม่ พ่อแม่จะมีความสุขแค่ไหน เด็กก็จะมีความสุขแค่ไหน นี่มาพลัดพรากให้เขาจากกันเช่นนี้ พ่อแม่ จะเป็น อันกินอันนอนไหมครับเนี่ย เด็กรุ่นราวคราวนี้นำมาเป็นทหารท่านผู้ชม คิดดูสิครับ น่าสงสาร น่าอด น่าหดหู่แค่ไหนครับ จริงมีอีกเยอะนะครับ ที่นำเด็กมาเกณฑ์ทหารตั้งแต่อายุแปดขวบเก้าขวบขึ้นนะครับ แต่ภาพบางอย่างมันก็ไม่ได้หลุดออกมาเนาะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้ก็จะเป็นบางส่วนเท่านั้นเองครับ จริงๆมันมีอีกเยอะนะครับ และนี่คือการกระทำของกองกำลัง เอส พี พี ที่หน้าตอนนี้คนไทยใหญ่เองก็ไม่ค่อยชอบนะครับ ไม่ชอบเนื่องจากว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเพื่อประเทศเลย ไม่ได้ทำอะไรเพื่อชาติของตนเลย นอกจากไม่ทำอะไรเพื่อชาติแล้ว สิ่งที่การกระทำของพวกเขา ก็ไม่ได้แตกต่างจากอองจักรีผู้หักหลังเชื้อชาติไทยในสมัย อยุธยาเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนั่นแหละครับ นำศึกเข้าบ้านรอบเปิดประตูเมืองให้พม่าจนสามารถยึดครองพม่าได้ สามารถยึดครอง อยุธยาได้ กองกำลัง เอส พี พี ก็เช่นนั้นแหละครับ สิ่งที่เป็นปัญหาลบกันอยู่ทุกวันนี้ก็เกิดเนื่องจากกองกำลัง เอส พี พี หรือรัฐฉานเหนือนะครับ ภายใต้แกนนำ การนำของเจ้าป่างฟ้าเจ้าเสือแทนครับ ไปนำว้า ไปนำ เค ไอ เอ ไปนำ ที เอ็น แอล เอ ไปนำเอาพม่า สี่ห้ากลุ่มนะครับ มาต่อสู้มายิงกับกองทัพ อาร์ ซี เอส เอส เอ ผู้มีอุดมการณ์คือเพื่อกู้เอกราชประเทศกลับมาสู่อ้อมกอดของพี่น้องประชาชนชาวชาวไทยใหญ่อย่างแท้จริง แทนที่กองกำลัง เอส พี พี ที่เป็นกองทัพไทยใหญ่ด้วยกันเองจะสนับสนุนจะร่วมมือกลับมายิงกันตัดกำลังกัน โอ้โห เห็นแล้ว การกระทำเช่นนี้ถือว่ารับไม่ได้จริงๆครับ จะเห็นได้ว่ากองกำลัง เอส พี พี ไปในเมืองไหนประชาชนก็ไม่ชอบครับ ขับไล่อย่างคลิปต่อไปนี้ก็จะเป็นที่น้ำคำครับ เมื่อเร็วๆมานี้ นี่ก็พี่น้องประชาชนชาวน้ำคำนะครับ อ่า ชาวเมืองน้ำคำเนี่ยติดจะติดรอยต่อกับจีนพม่านะครับ จะอยู่โซนเหนือเหนือหน่อยครับ อ่า นี่ก็ประชาชนในเมืองน้ำคำขับไล่กองทัพผู้หักหลังเชื้อชาติครับ คือกองทัพ เอส พี พี ให้ออกไปจากเมืองมาวนะครับ เขาเรียกว่าเมืองมาวเนาะ ก็คือประชาชนเป็นพันๆคนครับ เขาขับไล่เนื่องจากว่ากองทัพ เอส พี พี เขาเข้าไปจับกลุ่มลุงคำอ้าย ลุงคำอ้ายก็ไม่ได้ทำความผิดอะไรนะครับ เขาไปจับไปเนื่องจากว่า คือความคิดของเขาครับ เนื่องจากเขาคิดว่าลุงคำอ้าย อ่า ติดต่อกับกองทัพ อาร์ ซี เอส เอส นะครับ เขาก็เลยไปจับมาแล้วก็ อ่า ไม่ ไม่สนใจจากการอ้อนวอนขอของพี่น้องประชาชนครับ เนื่องจากลุงคำอ้ายเนี่ยเป็นคนบุคคลที่น่าเคารพรักที่ทำอะไรก็ทำเพื่อลูกหลานนะครับ นำพาทำทั้งการแข่งกีฬา ถือว่าเป็นแกนนำคนหนึ่งนะครับ ในการ พัฒนาชุมชนก็ดีในการนำพาเยาวชนเพื่อห่างไกลยาเสพติดพวกนี้นะครับ แต่กองกำลัง เอส พี พี ไปจับมาแล้วมาขังนะครับ คืนเดียวนะครับ คืนเดียวจากนั้นก็เช้าของวันรุ่งขึ้น ก็แจ้งข่าวกับพี่น้องว่าลุงคำอ้ายเนื่องจากมาแล้วก็เป็นโรคหัวใจนะครับ วายเฉียบพลันทำให้ลุงคำอ้ายตาย ลองคิดดูสิครับ เขาไปจับมาขังแล้วก็บอกว่าลุงคำอ้ายหัวใจวายเฉียบพลัน